สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของหนวดดำกันต่อดีกว่า หลังจากที่เราเนี่ยได้พูดกันไปว่าสิ่งที่น่ากลัวที่สุดของหนวดดำเนี่ยมันไม่ใช่ฮาคิของเขาหรือผลปีศาจของเขา แต่มันคือความรู้ต่างหากเลยครับ ความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับโลกโบราณคดี แล้วก็รวมไปถึงเรื่องราวของผลปีศาจเนี่ยทำให้เขาอันตรายเป็นอย่างมากเลย และนั่นก็ทำให้เป็นสาเหตุที่เขาเนี่ยได้รู้ถึงความน่ากลัวของผลยามิยามิและตัดสินใจที่จะชิงมันมาถูกไหมต่อจากนั้นเนี่ยก็ได้ไปเอาพลังของผลกุระกุระของหนวดขาวมาต่ออีก แล้วก็ด้วยความรู้ของเขาเนี่ยทำให้เขาอะเป็นบุคคลเดียวในโลกเลยที่สามารถครอบครองพลังของผลปีศาจได้สองผลในเวลาเดียวกัน แล้วก็สามารถรู้วิธีในการที่จะเอาพลังผลปีศาจออกมา จากบุคคลผู้ใช้และนำไปให้คนอื่นได้ด้วยถูกไหมก็เรียกได้ว่ากลุ่มความลับขั้นเทพของโลกใบนี้อยู่เลย ล่าสุดนี้เองเนี่ยเราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าตัวของเขาเนี่ยได้ออกเดินทางมาเอกเฮดถูกไหมแต่เขาไปทำอะไรที่เอกเฮดกันล่ะครับตอนแรกเองเนี่ยก็คิดว่าเขาเนี่ยน่าจะเดินทางไปยังวาโนคุนิถูกไหมซึ่งหากดูตามเหตุผลต่างๆเนี่ยแม้แต่แชงคูดก็คิดว่าจะเป็นแบบนั้นแต่มันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้น และทำไมหนวดดำเนี่ยต้องเดินทางไปยังวาโนคุนิด้วยอย่างแรกเลย วาโนคุนิเนี่ยนะครับผมเป็นเมืองโบราณถูกไหมเป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ค่อนข้างเยอะ และคนที่รู้ประวัติมาเยอะเนี่ยก็น่าจะรู้เรื่องราวของวาโนะเยอะ ว่าวาโนะเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากๆเลยนะครับและการไปวาโนะเองเนี่ยมีร่างของไคโดกับบิ๊กมัมอยู่ด้วย ถ้าจะสรุปว่าไคโดหรือบิ๊กมัมตายไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยๆหนวดดำก็สามารถไปขุดขึ้นมาได้ถูกไหมด้วยพลังของผลกุระกุระเนี่ยยังไงก็ขุดได้อยู่แล้วนะครับผมหาทางเอาร่างของสองคนนี้ขึ้นมาได้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถหาวิธีในการชิงผลปีศาจของสองคนนี้ไปได้สองคนนี้เองเนี่ยเป็นถึงจักรพรรดิถูกป่ะผลปีศาจก็ระดับเทพทั้งนั้นเลย แล้วการไปวาโนะก็โคตรง่ายด้วยนะสำหรับหนวดดำเองอ่ะเพราะว่าไม่มี defense ไหนที่สามารถป้องกันหนวดดำได้แล้วอ่ะมีแต่ยามาโตะอยู่อย่างเงี้ยจะไปสู้หนวดดำอะไรได้ถูกป่ะคนที่เหลืออยู่เนี่ยก็อ่อนปวกเปียกกันหมดนะครับผมไม่มีใครสู้ได้เลย แถมยังมีทรัพย์สมบัติแล้วก็ขุมกำลังขุมทรัพย์ ขุมอาวุธต่างๆของไคโดที่ยังหลงเหลืออยู่ด้วย เหตุผลต่างๆเนี่ยดูจะชี้ให้หนวดดำมาเดินทางไปที่วาโนะด้วยซ้ำไม่ว่าจะเป็นพลังของผลอุโออุโอโมเดลเซริวหรือว่าจะเป็นผลโซลุโซลุและรวมไปถึงสิ่งต่างๆที่พูดมาก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายหนวดดำเนี่ยตัดสินใจที่จะเดินทางไปยังเอกเฮดที่มีปัญหาเยอะกว่าเยอะเลยถูกไหมมีทั้งกองทัพเรือกำลังมุ่งหน้าไป ซึ่งรวมไปถึงมีห้าผู้เฒ่าและพลเรือเอกด้วย นอกจากนี้ในเกาะเอกเฮดก็ยังมีจักรพรรดิหมวกฟางและรวมไปถึงตัวของเวก้าพังและเซราฟิมอยู่ด้วยนะครับคือหินกว่ากันเยอะความยากนี่คือแบบไปวาโนะเนี่ยความยากแม่งหนึ่งอะถูกป่ะเจอแค่ยามาโตะซึ่งชิวๆอยู่แล้วระดับหนวดดำเนี่ยตบยามาโตะได้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ขนกำลังไปอีกถูกป่ะไม่มีใครในวาโนะตอนนี้สามารถป้องกันการบุกของหนวดดำได้ แต่ไปเอกเฮดเนี่ยเจอแต่ตัวหินหินตัวใหญ่ๆตัวบิ๊กๆทั้งนั้นเลย เราก็เลยนั่งคิดมาว่าทำไมหนวดดำไม่ไปวาโนะแต่เลือกไปเอกเฮดแทน ซึ่งเราก็คิดได้มาอยู่สี่อย่างนะครับที่เป็นเหตุผลที่ทำให้หนวดดำเนี่ยตัดสินใจ เดินทางไปยังเอกเฮดเรามาลองฟังกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง อย่างแรกเลยนะครับหนวดดำเนี่ยอาจจะต้องการไปชิงตัวของเซราฟิมมาหรือเปล่า ถ้าหนวดดำสามารถชิงเซราฟิมมาได้เนี่ยเขาจะได้กำลังสำคัญมาเลยถูกไหมเพราะเซราฟิมเนี่ยแข็งแกร่งเทียบเท่าเอามาทดแทนเจ็ดเทพโจรสลัดเลยนะครับแถมยังเชื่อฟังคำสั่งตามใจนึกอีกด้วยอ่ะแล้วเซราฟิมเองเนี่ยมีลักษณะของเผ่าลูนาเรียแถมมี ดี เอ็น เอ เป็นร่างโคลนของเจ็ดเทพรวมไปถึงมีพลังผลปีศาจที่ถูกเลือกมาให้เหมาะกับผู้ใช้คนนั้นแล้วอ่ะมันคืออาวุธโคตรมหาปลัยเลยถูกปะอันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับถ้าหนวดดำเนี่ยสามารถชิงเซราฟิมมาได้ อย่างที่สองเนี่ยนะครับผมอาหนวดดำจะบอกว่าเซราฟิมมีค่าแต่หากเทียบกับผลโซลุโซลุกับผลอูโออูโอโมเดลเซริวเนี่ยบางทีอาจจะสองผลนี้อาจจะมีคุณค่ามากกว่าด้วยซ้ำถูกไหมแต่หนวดดำเนี่ยเลือกไปที่เอ็กเฮดอยู่ดี แล้วหนวดดำเนี่ยเชี่ยวชาญเรื่องโบราณคดีเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นหนวดดำเนี่ยอาจจะต้องการสิ่งประดิษฐ์จากยุคโบราณหรือเปล่านะครับที่อยู่ที่เอ็กเฮดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหุ่นโบราณหรือว่าสิ่งโบราณต่างๆที่ถูกเก็บไว้ แล้วก็นอกจากนั้นเองเนี่ยหนวดดำอาจจะรู้ถึงเรื่องราวของนิกะก็ได้นะครับทำให้เขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ไปเอาผลเซริวแต่เขาอยากจะได้พลังผลที่สามของเขาเนี่ยเป็นพลังของผลโกมุโกมุหรือว่าผลฮิโตฮิโตโมเดลนิกะเนี่ยแหละครับผลของลูฟี่เนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่หนวดดำเล็งเอาไว้อยู่ก็ได้ และถ้าไม่ใช่ผลของลูฟี่ไม่ใช่อาวุธโบราณหรือไม่ใช่เซราฟิมนั้น ก็อาจจะเป็นตัวของเวก้าพังซะเองนะครับที่ตัวของหนวดดำเนี่ยต้องการจะชิงมานะครับผมผมก็คิดได้อยู่สี่อย่างนี้เนี่ยแหละอ่ะลองมาทวนกันใหม่นะครับอย่างแรกเลยก็คือเซราฟิมอย่างที่สองสิ่งประดิษฐ์โบราณจากโลกยุคโบราณ อย่างที่สามผลของลูฟี่ อย่างที่สี่ตัวเวก้าพังเองนะครับเพราะว่าจะบอกว่าสิ่งประดิษฐ์อื่นๆของเวก้าพังน่าชิงมาไหมเนี่ยมันมันก็ไม่ได้แบบสำคัญขนาดนั้นนะถูกไหมไอ้สี่อันเนี้ยที่พูดไปคือ major หลักๆแล้วจะไปแบบพูดถึงอย่างอื่นเนี่ยโอ้โหจะไปเอารองเท้าบูทมาจะไปเอาดาบเลเซอร์มาอย่างเงี้ยมันมันไม่ได้แบบมีความสำคัญเท่ากับทางฝั่งของสิ่งที่อยู่ที่วาโนะเลย เพราะฉะนั้นสี่สิ่งที่ดูจะสามารถเอามาเทียบกับสิ่งที่อยู่ในวาโนะได้เนี่ยก็คงจะเป็นสี่อย่างนี้นั่นแหละที่มีคุณค่ามากๆเกินกว่าที่จะประเมินออกมาเป็นมูลค่าได้นะครับหรือหนวดดำเนี่ยอาจจะมีแผนอะไรอื่นๆอีกก็คงต้องรอดูกันในอนาคตนะครับผมแต่เอาเป็นว่าสี่อย่างนี้เป็นสิ่งที่ผมคิดไว้ว่าหนวดดำเนี่ยต้องการที่จะมุ่งหน้ามาชิงจากเอ็กเฮดไปท่านผู้ชมคิดว่าข้อไหนก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วก็ผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Manga World นะครับ